โอเค
โอเคได้เลย
ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะก็เป็นงาน SKINTIFIC ค่ะ ก็เป็นเหมือน คลีนดี มี BARRIER นะคะ ก็จะพูดถึงว่าผลิตภัณฑ์ของ SKINTIFIC โฟมล้างหน้าทุกตัวเนี่ยเขาแบบเอ่อช่วยส่งช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวหน้าให้ผิวแข็งแรง
อะฮะ เรียกว่ามันมี สอง สูตรไหมครับ มี สอง สี
จริงๆมีหลายสูตรมากเลยค่ะ แต่ว่าตัวหลักๆก็จะมีสีฟ้าหลอดสีฟ้ากับหลอดสีชมพูค่ะอันนี้ก็จะช่วยให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็ควบคุมความมันด้วย แล้วก็ทำให้ผิวเราแข็งแรง
อืม อย่างในฐานะพรีเซนเตอร์คิดว่าตอนใช้แล้วเป็นไงบ้างครับ อย่างที่
ดีค่ะดีมากๆเลยเพราะว่าอย่างอย่างเฟิร์นเป็นคนผิวแห้งเนาะพอเฟิร์นใช้ SKINTIFIC เนี่ยก็จะช่วยเฟิร์นได้เยอะแล้วก็เป็นคนแต่งหน้าทุกวันเจอแดดเจอไฟเจอฝุ่นอะไรเงี้ยบ่อยมากก็ทำให้เรามีผิวที่แข็งแรงจริงๆค่ะให้เราแบบมีวันพรุ่งนี้แต่งหน้าได้ปกติสวยงาม
อืม สามารถแนะนำสาว ๆ ได้ไหม เพราะว่ามี สอง สีเนาะว่าใครเหมาะกับแบบไหน
ได้เลยค่ะสำหรับสาวๆที่ผิวแห้งนะคะก็สีฟ้าค่ะเฟิร์นแนะนำมากๆส่วนสาวๆที่ผิวค่อนข้างมีความมันสีชมพูค่ะเลิศสุดๆจริงๆมีหลายแบบนะคะมีเจลมีมูสมีหลายตัวเลยค่ะอยากให้ไปลองกันได้บาล์มล้างหน้าเขาก็ดีนะคะแบบเป็น cleansing มีหลายตัวเลยค่ะ
วันนี้ก็เล่นกิจกรรมกับแฟน ๆ ด้วย
ใช่ค่ะก็เป็นคนชอบเล่นเกมค่ะชอบกว่าแฟนๆอีก
อืม อะฮะ
จริงจังเหมือนกันนะ
ชอบนะยอมรับอะยอมรับจริงๆตรงนี้ส่วนนี้ชอบมาก
เออเราก็ก็จริงจังมาก
เป็นคนชอบเล่นเกมจริงๆซึ่งสมมติว่าเล่นมาร้อยเกมแพ้เก้าสิบเก้าเกมแต่ก็จะเล่น
อืม
อย่างผิวโสดนี้เราแนะนำเป็นสูตรไหนดีคะ
ผิวอะไรนะคะ
ผิวโสด
โสด
ผิวโสด
ใช้ได้สองสูตร
ใช้ยังไงก็โสดค่ะใช้เลยทั้งลังก็โสดค่ะ
เออ
อ้าว ไม่ใช่ใช้แล้ว
แต่ว่าสวย
เอ
ใช้แล้วสวยอาจจะมีแฟนก็ได้
อ
ใช้มานานมากแล้วค่ะ
เออ
ยอมรับว่าหลายหลอดนะคะ
เออ
อะฮะอา
รอแฟน
เรื่องแฟนอาจจะไม่ช่วยแต่สวยแน่นอน
เอ
อา
ค่ะ
อาฝาก
อ
ฝากเลยลูก
อ่า SKINTIFIC
ก็ค่ะฝาก SKINTIFIC ด้วยนะคะมีหลายสูตรเชื่อว่าเหมาะกับผิวสาวๆผิวผู้ชายในไทยแน่นอนก็อยากให้ลองเปิดใจดูค่ะจะติดใจแน่นอน
อืม
เอาล่าสุด
อืม
Happy Birthday
เมื่อกี้โดนเซอร์ไพรส์เมื่อกี้โดน
มีล่าสุดกว่านี้อีกเหรอ
เมื่อกี้โดน
เออ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์แบบไม่รู้ตัว
เออ ดีใจเขินนะดิ
ปีหน้าแล้วไงวันเกิด
ใครเขิน
ฉัน
เออ
ไม่แล้วเรารู้เบื้องหลังไหม
ไม่รู
จริงๆไม่ใช่งานนะผู้จัดการเรามีการเปลี่ยนเมล
้ มันเป็นคนนิสัยอย่างนี้ไง
เออ
ใช่ไหมไม่เหมือนคนของเราสักนิด
เออ
เออ
ไม่เห็นคือเขาจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแต่เราแต่เราเออเจนด้าแต่ละชั่วโมงมาอะไรอย่างงี้ไม่มีนะ
โดนแก้ไขเหรอ
ก็คือซ่อน
มันมีคนของเราเป็น
เออ
เออ
ไส้ศึกค่ะ
เออ
เออ
โดนแกล้งบ่อยไหมเฟิร์น
บ่อยแต่คนไม่ค่อยรู้หมายถึงว่าคนไม่ค่อยฉุกคิดอะไรทางนั้นค่ะโอเคเป็นแบบนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยแค่นั้นนางก็จะแกล้งหนูได้ทุกรอบทุกปีอะไรเงี้ย
เออ เออใกล้แล้ววันเกิด
เออ
สิ้นเดือนนี้เนาะ
ปีนี้ plan ไปไหน
ไม่มีเลยค่ะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
มีรับงานไหม
ทำงานเหรอคะ
ปีนี้
อุ้ยแรงมากรอไหนก่อนดีนะ ปีนี้ทำงานค่ะ
เออ อายุละอายุ
ทำบุญไหมปกติทำบุญ
อายุ สามสามแล้ว
เป็นมีตัวเลข
เลขมงคลเลขมงคล
เลขสวยนะ
เออเลขสวย
เลขสวย
เลขคู่
เพิ่มเป็น lucky number นะ
สาธุ
ปกติทำบุญไหมวันเกิดเราเคยทำบุญ
ทำบุญค่ะก็จะทำง่ายๆคุณพ่อคุณแม่หรือไม่ก็ผู้จัดการอะไรอย่างงี้แล้วแต่
เออ ปีนี้มีแผนอะไรไหมกับชีวิตที่โตขึ้น
สูตร balance ชีวิตในวัยสามสิบสาม
คือ ถามจะหนูดูแย่เลยเพราะไม่มีด้วย
เอ้ย
ก็เต็มที่ก็คือตื่นมาแล้วก็เดี๋ยวไปไหว้พระไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนส่วนเรื่องเซอร์ไพรส์ก็จะเป็นวีรกรรมเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่า
เออเออเออ
อยากได้อะอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหม
แต่ว่า ไม่เลย
ไม่มีเลย
หรอ
ไม่มีเลย
มีผู้ชายแอบถามว่าอยากได้อะไรปี
เออสักชิ้นหนึ่งสักชิ้นหนึ่ง
โอ้ ผู้ชาย
ชิ้นใหญ่
ฝากถามฝากถาม
เออ
แบงค์ไปเลยอ่ะไม่มีไม่มีไม่มีที่อยากได้อะไร
ไม่ก็ฝาก
ไม่
เออ
ถามจริงๆ
เอา
ก็ต้องฝาก
มีคนถาม
จริง
ถามจริงเขาเตรียมทุ่มเลยล่ะ
จริง
ทุ่ม
สิ่งที่อยากได้
สิ่ง
เออ
สิ่งที่อยากได้ในปีนี้
ที่อยากได้ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีจริงๆอ่ะ
เอ้า
แย่เลยอ่ะทำไม
เวลานอน
เวลานอนก็มี
เฮ้ยเราให้ไม่ได้
เอาอะไรดีอ่ะ
อะไรเนาะ
เอออยากให้หมานิสัยดีขึ้นใครจะให้ได้ครูฝึกต้องให้ครูฝึกเรามาเลยทั้งนั้นอ่ะเราขอครูฝึกหมาหนึ่งคนประจำ
โอ้โห
อ่ะ
การอยู่บ้าน
หมาเราแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ประมาณนั้น
อ่ะฟังนะครูฝึกหมาหนึ่งคน
เอ
ได้
ฟัง
อ
มันเป็นยังไง
ขออะไรแปลกขึ้นเรื่อยๆเนาะไม่มี
อยากได้จริง
เออ
เออไม่มีอะไรเลย
เออมีตั้งเป้าไว้ตั้งเป้ายังไงอะชีวิตเราแบบปีนี้แบบไม่มี
มันมีดาราที่เขาไม่ตั้งเป้าหมายอะไร
คือใบเฟิร์นคนแรกเหรอ
คนแรก
เออ
เออเลิศ
ไม่มีมันอยากทำงานให้ให้ให้เสร็จให้ด
เออี
แค่นั้นเอง
เออ
แต่รู้สึกว่าถือว่าเรามองว่าเอ้ยชีวิตเราลงตัวทุกๆด้านไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ๆมัน happy แล้ว
คือคนอาจจะเป็นคนไม่ได้มีเป้าหมายอะไรใหญ่ๆในชีวิตมากมายนะคนรู้ว่าเออคนทำอะไรแล้วคนมีความสุขในแต่ละวันแล้วก็งานก็ก็อยากทำให้เสร็จแต่ไม่ต้องรีบจบก็ได้ระหว่างวันมันก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยมั้งคะก็เลยพอพอพี่ๆถามหนูก็เลยดูเออ
อืม
จิ้ม จิ้มทางไปใช่
แบงค์เหรอ
อ่า
แต่วันเกิดเราไม่ได้มองว่าเออมันพิเศษอะไรขนาดนั้นใช่ไหมสำหรับเราเอง
ไม่เลยค่ะส่วนใหญ่หลังๆเริ่มระแวงแล้วเพราะเพื่อนชอบทำอะไรประหลาดๆใส่
อะฮะทำไมอะครับยังไงครับ
แต่นางชอบเซอร์ไพรส์กันสำเร็จค่ะแต่ว่าก็ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวใหญ่โตอะไร
เออ
อะฮะแต่ทุกครั้งที่เพื่อนมาแบบเซอร์ไพรส์เราเรารู้สึกยังไงบ้าง
เขินนะดิแล้วก็เกรงใจแล้วก็จะซึ้งอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอบนี้จะลองจะลองตั้งตั้งมั่นไว้ว่าอย่านะฉันรู้ทันนะ
อะฮะๆ
เอ
เสียงลมพัดแกกหนึ่งเพื่อนใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ
มันรู้ทันจริงๆเหรอ
เออ
ไม่ทันไม่ทันเลยสักปีหนึ่งหนูไม่ค่อยรู้อ่ะ
เออ
อืม
แต่ปีที่
เออ
ใคร
แล้วคือเล่นใหญ่นะยังจำได้ไหมปีที่แล้วมัน
เออมีการ
นี่
หลายสิ่ง
ซ้อนแผน
ร้องไห้เลย
เออ
เออ
ก็ยังโมโหอยู่เลยว่าทำไมต้องมาถ่ายงานตอนที่นี่แล้วดูเงียบกริบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออเป็นงานใหญ่ใช่นะ
เละเทะอยู่ค่ะ
แล้วปีนี้จะใหญ่เหมือนปีที่แล้วหรือเปล่า
เออคาดหวัง
ไม่บอก
เออ
นะ
บอกบอกกูแล้วว่าเออถ้าจะมีอะไรก็มากินข้าวที่บ้านกันธรรมดาเนาะอะไรเงี้ยเพราะว่าคราวที่แล้วปวดตัวไปหลายวันมากอะไรอย่างเงี้
เออ
เออ
ย
แล้วเราทุ่มสุดไงปีที่แล้วอะ
สาหัสอยู่เจ็บหลังเจ็บอะไรกันเป็นแถบ
ปีนี้ขอเบาๆใช่ไหม
ปีนี้ก็เลยเบา
เบาๆเบาๆค่อยๆกินข้าวกินอะไรกันก็พอ
อันนี้กำชับกับผู้จัดการแล้ว
ก็พูดกับเพื่อนรวมๆตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะเพราะว่าไม่ลุกกันไม่ไหวอีกวันหนึ่งปีหน้าอยากให้เกิดขึ้นอีกนะเออ
เออ ไว้ไว้อยากให้เกิดอีก <laughs>
แล้วเพื่อนฟังไหมคะ
ไม่รู้ตอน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 มันปวดหลังมันก็ดูฟังนะบอกเออเนาะปีหน้าเราเบาๆเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ๆเราคาดหวังกับรางวัลของละครยังไงบ้างในปีถัดไปเพราะว่าใบเฟิร์นจะมีแบบชื่อเข้าชิงทุกปีเลย
งานยังไม่เสร็จเลย ไม่กล้าไม่กล้าแค่รู้สึกว่าเออตอนนี้อยากให้มันออกมาดีสนุกคนดูชอบแค่นั้นแหละค่ะเพราะหนูก็ปีนี้ก็ไม่ได้มีละครออนอะไรเลย
เออ
แต่คนก็จะได้ชมปีหน้าใช่ไหม
คิดว่าได้ชมปีหน้า
แต่ว่าโปรเจกต์ความลับเยอะมากพูดอะไรก็มากไม่
ใช่
จริง
ได้
ใช่เล่นมากก็ไม่ได้ก็เสียวๆไส้อยู่แล้วก็จะยื่นหมายอะไรมาไหมว่าอย่าเล่นเยอะนะคะอะไร
เขาปรับเยอะเหรอ
ใช้ได้ค่ะ ก็มีคืนเขาไปหมดเลย
อ่
โอ้
ได้อยู่
า
แค่ตับสองแสนห้าเนาะ
มีบท
ใช้ได้
เออ
มีบทแบบแฝดแฝดบ้างไหมคะปีหน้าให้เราได้ดูกัน
เฮ้ย
ปี
เล่นเป็นแฝดแฝดกันอะไรอย่างเงี้ย
เลย
อะไรอะไรอะไรคุยอะไรเนี่ย
บ้าแล้วเหรอ
เออแกชิงบ้า
แกล้งบ้าเลย
แกงบ้าเลย
ไปเลย
เออ
ชิงบ้าไปเลย
เออ
ลำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
อย่าไปเล่นอย่าไปถามอะไรเยอะน่า
เออยังไม่
เออ
เกลียด
เออ
เออ
ก็คือบอกได้ปีหน้าเลยสำหรับผลงาน ที่ต้องเป็นความลับ
เขาจะให้เราพูดปีไหน
อยากพูดทุกวันเลย
แบบที่ อยากพูดทุกวันมันดูมีความลับ
ทุกวันเลยเหรอ
อ๋อ
เออ
จริงๆอยากพูดใช่ไหม
คันปากคันปาก
โอ้จริงๆไม่ชอบเก็บความลับเลยค่ะชอบ
เออเออเออ
เออ
พูดไปหมดทุกอย่าง
มันอาการยังไงพอเวลาแบบว่าเฟิร์นนี่ต้องเซ็นสัญญานะ
เออ
อึดอัดมากไม่เล่นก็ได้นะคะอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเซ็นก็เลย
<laughs> แล้วบอกผู้ใหญ่ป่ะว่าไง
เขาบอกเซ็นเลยเขารู้พูดมากเขาบอกอย่างงี้
เออ
แล้ว
แต่ถ้ามีคนมาบอกเราว่าอย่าบอกใครนะอะไรเงี้ยเราเก็บได้ไหม
อึดอัดใจมากไม่ชอบเรื่องนี้
เออ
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 อยากขอร้องให้ทำอะไรอย่างนี้อีก
ไม่แล้วระระบายยังไงกับเรื่องแบบเนี้ย
เออ เออ
พูดกับตัวเองจะบอกคนอื่นแล้วนะจะพูดให้หมดจะเล่าเรื่องย่อด้วย
เอ
เฮ้ย้
ย
แล้วเราใส่กระจกเหรอ
ใช่พูดเลยอึดอัดอึดอัด
โอเค
เดี๋ยวจะเดินออกไปแล้วเล่าเรื่องย่อไม่กล้า
เออ
ก็เหมือนซ้อมเป็นแฝดนะ
ไม่พูดอะไรอย่างนั้นอีก เราอย่าไปพูดอะไรเลยเปื่อยเดี๋ยวเขาฟ้องเขาอะไร
เออ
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 เอาจะกลับไปเรื่องหมานิดนึงสิหมาหมาหมามันเป็นอะไรอ่ะมันยังไงว่ายังไงยังไงเลยลองเล่าสิ
เออใช่ นิสัยไม่ดีอะดิ ฉี่ใส่โซฟา ล่าสุดฉี่ใส่โซฟา
ที่ใส่โซฟาซึ่งโซฟาราคา
ไม่ได้ก็ก็ราคาทั่วไปก็ใช้ทั่วไปแต่ว่าคือจะคือเขาฉี่เป็นที่แต่เขาจะฉี่ใส่โซฟาหรือเตียงหรือเสื้อผ้าซักใหม่เราเวลาที่โกรธเราเท่านั้น
อ๋อ เออ
โอ๊ย
อย่าลืมนะผู้ชายคนนั้นครูฝึกนะคะ
จริงปะ
เออ
ขอร้อง
เอาครูฝึกมาฝึกมาเราเออ
ขอครูฝึก
ก็คือรู้ด้วยว่าเฉพาะตอน
มันมัน
เขาจงใจแล้วเกิดว่า
โกรธ
โอเค
สมมติว่าหนูรับโทรศัพท์คุณพ่อคุณแม่นานเลยเนี้ยเขาจะต้องเห่าหรือแบบบางทีก็จะเอ่ออุจจาระไว้ตรงกลางบ้านให้ใหญ่
เออเลิศ
อ๋อ
ที่สุดแต่ว่าปกติคือเขาเป็นที่เป็นทางแหละแล้วเขาจะอย่าขัดใจฉันนะอะไรอย่างนี้
อ๋อ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ประจำ
ประจำค่ะเป็นความทุกข์เดียวของหนูในช่วงชีวิตนี้ค่ะ
สำหรับนาง
แล้วเราเราเลี้ยงเขาแบบผูกจนผูกพันเขาเขาไม่ฟังเราหรอ
เออ
ไม่เคยเลยค่ะหนูสงสัยว่าหรืออาจจะไม่ใช่หมาอาจจะเป็นเจ้ากรรมและนายเวรแล้วในตอนนี้
เออ
มาในรูปแบบ
<laughs>
หมายความว่าเขาเขา
ของตัวน้ำตาล
อ๋อหมายถึงว่าเขาจะไม่ชอบให้เราคุยโทรศัพท์ให้อยู่กับเขาตลอดเวลาอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ต้องมองเนี่ยคุยเนี่ยต้องมองเขา
อ๋อต้องมองครับ
ใช่หนูเคยละคุยโทรศัพท์แบบๆแล้วก็ทำเป็นเหมือนไปคุยกับเขาด้วยอ้าวพอใจเคิมอะไรอย่างงี้ต้องรับมือดีๆ
เออ เออ
มีงอนกันบ่อยไหมคะกับน้องหมา
หนูโกรธมากนะคะอย่าใช้คำว่างอน
เออ
ผู้จัดการหนูซื้อเสื้อให้ตัวหนึ่งเขียนว่าอยากไปอยู่วัด
เออ เอออ๋อ
ตัวนั้นเลย
เออ
เออ
สะกดวิญญาณไว้
เออ
เออ
ใส่เมื่อไหร่จะนิสัยดีขึ้นนิดนึง
อ๋อนางรู้เรื่อง
ใช่แต่ถ้าถอดปุ๊บเอาเลยซน
ก็คือถ้าเกเรเมื่อไหร่ปุ๊บจะใส่
เออ
ใส่เสื้อนี้อยากไปอยู่วัด
เสื้อตัวนั้น แรงมาก
เออ แล้วปกติใครง้อใครเขาง้อเราหรือเราง้อเขา
เขาไม่เคยง้อหนูค่ะจริงๆนะคะในส่วนนี้
แล้วเวลาเราไปป่านานๆเขาอยู่กับใคร
เขาก็อาละวาดแม่บ้าน
อ่
อ๋
ใช่ก็จะเป็น
า
อ
ปาดไปด้วย
รับกรรมไป
อ๋อ
เออไปทำอะไรในป่า
ฮันแน่เมื่อกี้ไงอยากตอบด้วยคันตอบมาเลย อุ้ยมันเผลอนะเมื่อกี้ยอมรับ
เออ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
อุ้ยนิดเดียวขึ้นมาตรงนี้แล้วเนี่ย
เอาก็นึกว่าจะไปเดินเที่ยวเล่น
เอางี้หารปะล่ะถ้าเขาฟ้องอ่ะชอบพูดอยู่แล้วหนู
เอออ่ะ เออ
เออ
อาจจะ
โอเค
มีวิธีมาตรการอะไรไหมคะพอเจอขั้นนี้กับน้องหมา
อ๋อนึกว่ากันเขาฟ้องยังตกใจ
เปลี่ยน
ก็ก็พยายามมีเวลาให้นางมากขึ้นแหละค่ะ
อืม
แต่ก็นางไม่ได้เป็นบ่อย แต่ก็ว่าไม่ไม่ใช่ไม่บ่อยอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่อยๆค่ะ
อืมอ่ะ
มีคน
ตอนเอาเข้ามาที่บ้านวันแรก
วันแรกรู้สึกว่าน่ารักมากลูกฉัน
เออ
ตื่นมาอีกวันหนึ่งไม่เหมือนที่ซื้อตัวที่ซื้อเลยค่ะ
กี่ปีผ่านไป
เพิ่งสิบเดือนเองค่ะหนูเหมือนเลี้ยงมาห้าปีแล้วอะค่ะ
โอ้โห
เอออ่ะ
เป็นดูเราขี้ spoil หรือเปล่ามันก็เลยได้ใจ
โอเค
เป็นไปได้
เออ
เฟิร์นมีมีแฟนคลับถามว่าถ้าเล่นละครแล้วมีโอกาสร่วมงานกับนายณภัทร
อ๋อ
เราจะกลับมาร่วมงานกันได้ไหม
วนมาถึงนั้น
เออ
ได้หมดเลยค่ะหนูไม่ติดอยู่แล้ว อย่างที่บอกว่าถ้าถ้าเกิดเป็นคิวมันได้ไล่เรียงกันมาหนูไม่ติดเลย
งานนะเนาะเรารับไปก่อนเนาะ
ทำไว้ก่อน
หลายๆคนก็เชียร์ว่าเรื่องเรื่องถัดไปอยากให้เล่นคู่กัน
จะถัดไปจากอันไหนคะ
นั่นแน่
เออ
เรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้น
เอามีอยู่ในแผนเหรอ
อย่าพูดเยอะเราให้มันเป็นไปทีละเรื่องทีละ
อ๋อ
เอ
เอ
เรื่อง
อ
อ
ตอ
โอเค
เนาะ
บดี
ไม่ติดอะไรสามารถ
ไม่ติดไม่ติด
อ่ะโอเค
อาจจะถึงวันเกิดแล้วให้ไปเบิร์ดตัวเองหน่อยค่ะใบเฟิร์นค่ะ
ร้องเพลงให้ตัวเองหน่อยค่ะ
ได้
เออ
happy
เออ
happy birthday ใบเฟิร์นนะคะขอให้ใบเฟิร์นมีความสุขมากๆขอให้หมาไม่ดื้อขอให้งานราบรื่นค่ะใบเฟิร์น
เออ เออ
ขอบคุณขอบคุณนะคะ
เอ
อ่ะโอเค
ไม่ได้ไหม
ขอพรหรือเปล่าต้องบอกว่าขอพรอะไร
อ
ก็นาง
ให้ตัวเอง
เออ
ให้อวยพรใบ
ดีกว่าไหม
เออ
อวยพร
เฟิร์น
เออ
ตัวเองเออ
อ่ะโอเคจ้ะอ่ะสวยจ้า
ขอพรอะไรให้ตัวเองขอพรได้
โอเ
ขอบคนมัน
ให้หมา
ให้
ค
ไม่ดื้อ
หมานิสัย
ให้หมาไม่ดื้อ
เธอบายบายกล้องฉันก่อนเลยฉันบอกสวย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
จบ
โอเคจบ
เออ